เอาดูสิอาดัมสูงเท่ากับตึกสิบชั้นนะเป็นไปได้ไงมีมนุษย์แบบนี้อยู่บนโลกด้วยมนุษย์ยักษ์มีด้วยเหรออะไรเขาถามอิสลามรู้ได้ไงก็เราบอกกุรอานบอกทำไมมีปัญหาอะไรเหรอพระเจ้าผู้สร้างอาดัมเองบอกเองบอกว่าข้าสร้างอาดัมมาแบบนี้สูงเท่านี้นะแล้วปั้นมาจากดินด้วยเอาคนแรกอ่ะผู้สร้างบอกเราเอาแล้วทำไมคุณมีปัญหาอะไรผู้สร้างบอกเราไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนเลยที่จะพิสูจน์ได้ผมบอกถูกแล้วที่มันไม่ขุดพบอ่ะเพราะนบีอาดัมเป็นนบีครับร่างของนบีดินไม่กินครับเป็นร่างสดๆอยู่ครับบรรดานบีเนี่ยดินไม่กินร่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักวิทยาศาสตร์จะขุดพบก็คือต้องขุดพบร่างแบบร่างแบบสดๆเลยอะงมงายพอไหมสำหรับคุณอะเออถ้าจะบอกว่างมงายโอ้ยงมงายใหญ่เลย ยิ่งงมงายใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมันเข้าหมวดนี้เนี่ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่าคนที่แย้งแล้วเนี่ยมันแย้งบนฐานที่มันไม่เชื่อในพระเจ้าบนฐานที่เขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้ามีผู้สร้างพระเจ้าของเขาคืออะไรนั่นแหละ evolution กระบวนการวิวัฒนาการนั่นแหละนั่นแหละกระบวนการแบบนั้นแหละแล้วเวลาเขาอาศัยกระบวนการแบบนั้นนี่เขาก็ไม่เคยเคยขุดพบหรอกนะครับเหมือนกับเขาที่ไม่เคยเจอเลยว่าเซลล์แรกมันเกิดมาได้ยังไงอ่ะเหมือนกับเขาไม่เคยเจอนั่นแหละเหมือนกันอ่ะเขาก็ไม่เคยเจอว่าเซลล์แรกมันเกิดมาได้ยังไงนะครับก็งมงายเชื่อกันต่อไปหลอกตัวเองกันต่อไปเพราะฉะนั้นในกรณีของนบีอาดัมเนี่ยแล้วก็คุณไปตรวจสอบทั่วโลกอย่างที่ว่าไม่เคยขุดขุดพบไปขุดกันมาทั่วโลกอย่างคือปัญหามันมีอยู่ว่ามาอ้างวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยเจอแต่วิทยาศาสตร์ไม่เคยบอกขั้นตอนเลยว่าได้มีโปรเจกต์นะประชุมนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเพื่อที่จะหาร่างของอาดัมผู้นี้ให้ได้ตามที่กุรอานได้บอกเอาไว้ตามที่ศาสนาอิสลามได้สอนเอาไว้ถึงขั้นตอนรายละเอียดทั้งหมดเลยเพื่อจะเสาะหาร่างนี้ให้ได้ขุดกันไปยันมหาสมุทรเลยมีอะไรแบบนี้ปะล่ะไม่ได้มีอะไรเลยตั้งแต่ต้นเลยไม่ได้มีอะไรกั้นขั้นตอนอะไรเพื่อที่จะมาบอกเลยว่ามันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่ต้นเลยผมเลยเคยยกตัวอย่างตรรกะง่ายๆไงว่าถ้ามีคนคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นคนวัยรุ่นนะวัยกลางคนอายุสามสิบโอ้ออกกำลังกายแข็งแรงเล่นเวทเล่นกล้ามวิ่งทุกเช้าออกกำลังกายแข็งแรงนอนหลับกินได้อย่างดีเลยถ้ามีคนบอกว่าคนคนเนี้ยไม่มีมะเร็งในตัวเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าคนรู้แพทย์ก็จะบอกไร้สาระเลยพวกนี้คุณเอาสิ่งที่อยู่ภายนอกเนี่ยนะมายืนยันสิ่งที่อยู่ภายในนะซึ่งภายในคุณยังไม่ได้ไปตรวจตามขั้นตอนที่ถูกต้องเลยว่ามะเร็งมันมีจริงหรือเปล่าซึ่งการเอาสิ่งที่ปรากฏภายนอกมาเนี่ยแล้วไปอ้างว่าไม่มีเชื้อมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายเขานี่ว่านี่ผิดวิธีแล้วครับคุณจะตรวจว่าเขามีมะเร็งในร่างกายไหมเนี่ยคุณต้องมีกระบวนการตรวจอีกเซตหนึ่งเลยเพื่อที่จะทำตามขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยจะได้สรุปออกมาว่าโอเคคนนี้ตรวจแล้วไม่มีมะเร็งมันต้องไปตามเซตตามกระบวนการตามขั้นตอนรายละเอียดเพื่อที่จะเป็นแต่รายละเอียดต้องตรงด้วยนะรายละเอียดเพื่อจะมาสนองข้อสรุปว่าตกลงมีมะเร็งไหมนะคนคนนี้นี่คุณไปเอาภายนอกมามานั่งมองด้วยตาเปล่านะบอกมันสรุปไม่มีมะเร็งเนี่ยเอ๊ะที่ทำแบบนี้เออไอ้ที่ทำแบบนี้กับกับท่านนบีอาดัมโคกระโดนบีนูอะไรต่ออะไรทำอะไรแบบนี้ทั้งไม่มีทั้งทั้งที่ไม่มีรายละเอียดอะไรตั้งแต่ต้นเลยในรายละเอียดที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่โตระดับโลกเลยค้นหากันทุกพื้นที่ขุดไปยังกี่กี่พันเมตรอะไรก็ว่าไปถ้าเจอก็เจอร่างสดเลยนะครับนบีอาดัมอ่ะถ้าเจอเจอร่างยักษ์จริงๆด้วยแหละเอาเราสร้างมาแล้วสร้างมาคนเดียวนั่นแหละคุณหาให้ตายอ่ะถ้าเราไม่ไปส่งให้ให้เจอก็ไม่เจอแต่คุณยังไม่มีกระบวนการในรายละเอียดเลยนะที่จะมาอ้างว่าเราได้ มีกระบวนการแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อค้นหาร่างอาดัมที่สูงอย่างมากมายเหมือนยักษ์ที่เดินอยู่บนโลกนี้ครั้งหนึ่งสรุปไม่เจออิสลามเป็นเท็จคุณมีอะไรแบบนี้ปะล่ะคุณไม่ได้มีอะไรแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยคุณอ้างลอยๆกลวงๆโอ้ไม่วิทยาศาสตร์ไม่เคยก็ไม่เคยก็ไม่เคยก็ไม่หาไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีไงอะไรเขาถามอิสลามรู้ได้ไงก็เราบอกกุรอานบอกทำไมมีปัญหาอะไรอ่ะพระเจ้าผู้สร้างอาดัมเองบอกเองบอกว่าข้าสร้างอาดัมมาแบบนี้สูงเท่านี้นะแล้วปั้นมาจากดินด้วยเอาคนแรกอ่ะผู้สร้างบอกเราเอาแล้วทำไมคุณมีปัญหาอะไรผู้สร้างบอกเราตกลงเชื่อไม่ได้ผู้สร้างบอกเองเลยอ่ะเราบอกกูไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างการปัญหามันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนี่เออไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างแต่ปัญหามันอยู่ตรงไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างตั้งแต่ต้นแล้วถ้าเชื่อก็จบแล้วถูกป่ะนบีโนก็จบอาดัมก็จบผ่าดวงจันทร์ก็จบอิสราเอลก็จบถ้าเชื่อว่ามีผู้สร้างตั้งแต่ต้นปัญหาของคุณคือคุณไม่ได้พิสูจน์ว่ามีผู้สร้างคุณไม่พิสูจน์แล้วคุณพิสูจน์รู้แก่ใจแล้วคุณไม่เชื่ออันนี้ปัญหาของคุณแล้วยากอะไรอ่ะที่อัลลอฮ์จะสร้างอาดัมให้สูงคนเดียวเลยในบรรดามนุษย์สูงอยู่คนเดียวสูงขนาดนั้นเป็นยักษ์เลยแล้วคนอื่นไม่สร้างแล้วมีปัญหาอะไรอ่ะถ้าอัลลอฮ์บอกเขาจะสร้างแค่คนเดียวทำไมมีปัญหาอะไรทำไมขนาดมนุษย์ยังผลิตนาฬิกาสิบเรือนในโลกนี้เออแค่นี้มีแค่นี้จะผลิตแค่นี้ทำไมอ่ะรุ่นเนี้ยแค่สิบเรือนในโลกนี้มนุษย์ยังมีอะไรแบบนี้เลยฮะแล้วอัลลอฮ์จะสร้างอาดัมแค่คนเดียวสูงขนาดนี้แล้วไม่สร้างใครอีกแล้วต่อไปนี้จะมีปัญหาอะไรเนี่ยถ้าเราถามว่าเอทีก็จะไปไม่ตัวเองเอทีก็จะกลับมาบอกไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างก็นั่นปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่าไม่ได้เชื่อกุรอานมาจากพระเจ้าไม่ได้เชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริงตั้งแต่ต้นมีจริงตั้งแต่ต้นนะครับปัญหาไม่ได้อยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ว่ามีผู้สร้างพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าแต่กันนั้นก็ตามต่อให้เลยว่าคุณเนี่ย นะจะไม่เชื่อจะไม่เอาจะเอาวิทยาศาสตร์ต่อให้เลยนะคุณก็ยังไม่เคยมีการ ประชุมนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะเพื่อที่จะไปเสาะแสวงหาทุกมุมโลกเลยว่ามีร่างนี้เกิดไม่มีอยู่จริงไปขุดกันหมดเกลี้ยงแล้ว ตามมหาสมุทรด้วยเพราะครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นพื้นที่ดินมันอาจจะหาเป็นกลายเป็นแม่น้ำแล้วตอนนี้คุณต้องไปขุดใต้แม่น้ำกันอะไรต่ออะไรสมมุติเอาทำตามกระบวนการที่คุณอยากจะเจอเนี่ยคุณมีกระบวนการในรายละเอียดเพื่อจะบอกเราไหม ว่ารายละเอียดมันเป็นแบบนี้มีอย่างนี้งี้งี้แล้วเขาทำครบทุกรายละเอียดแล้วเราหาร่างไม่เจอคุณมีอะไรแบบนี้ไม่มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแล้วมาอ้างลอยๆว่าไม่เจอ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 ไม่มีกระบวนการหาเจอตั้งแต่ต้น